สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้ก่อนออกจากบ้านอย่าลืมพกร่มนะคะ โดยเฉพาะในบริเวณที่จะมีฝนตกหนักนั่นก็คือพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกและภาคใต้ด้านฝั่งอันดามัน ขอให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวนั้นระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักกันไปด้วยค่ะ และในส่วนของชาวเรือในทะเลอันดามันและอ่าวไทยนะคะ ก็ควรเพิ่มความระมัดระวังในขณะที่เดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ มาดูปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนตกหนักและคลื่นลมที่ค่อนข้างจะแรงในช่วงตลอดสัปดาห์นี้นะคะเกิดจากกระแสลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งพัดเข้ามาปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยนั้นจะมีกำลังแรงขึ้นค่ะ ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่ากลุ่มเมฆฝนนะคะเข้ามาปกคลุมแถวแถวบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน จึงทำให้บริเวณพื้นที่ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มมากขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ในส่วนของคลื่นลมในทะเลอันดามันและก็อ่าวไทยตอนบนนะคะ ช่วงนี้ก็จะเริ่มมีกำลังแรงขึ้นด้วย โดยทางด้านฝั่งอันดามันนี้จะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ และช่วงนี้เรามาดูรายละเอียดของสภาพอากาศรวมไปถึงข้อแนะนำสำหรับเกษตรกรในช่วง 7 วันข้างหน้ากันค่ะ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่เชียงราย ลำพูนลำปางพะเยาแพร่น่านและตาก อุณหภูมิระหว่าง 22-37 องศาเซลเซียสเกษตรกรควรระวังอันตรายและป้องกันความเสียหายจากสภาวะฝนตกหนัก นอกจากนี้ควรระวังและป้องกันการระบาดของศัตรูพืชจำพวกหนอน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ นครพนม สกลนคร กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิระหว่าง 24-36 องศาเซลเซียสเกษตรกรควรระวังอันตรายและป้องกันความเสียหายจากสภาวะฝนตกหนัก และเกษตรกรที่มีพื้นที่การเกษตรอยู่นอกเขตชลประทาน ควรกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้เนื่องจากในระยะต่อไปอาจเกิดสภาวะฝนทิ้งช่วงได้ ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานีชัยนาท ลพบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิระหว่าง 24-38 องศาเซลเซียสระยะนี้จะมีอากาศร้อนอบอ้าวในตอนกลางวันสลับกับมีฝนตกได้ในบางพื้นที่ ควรระวังและป้องกันการระบาดของศัตรูพืชจำพวกเพลี้ย โดยเฉพาะเพลี้ยอ่อนในข้าวโพด เกษตรกรที่เลี้ยงสัตว์ควรระวังและป้องกันศัตรูพืชจำพวกยุง เหลือบลิ้นและไรเป็นต้น ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิระหว่าง 23-35 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร ระยะนี้เกษตรกรควรระวังอันตรายและป้องกันความเสียหายจากฝนตกหนัก โดยดูแลระบบระบายน้ำให้มีประสิทธิภาพเพื่อป้องกันน้ำท่วมขัง ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส และมีฝนตกหนักที่จังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิระหว่าง 21-37 องศาเซลเซียส อ่าวไทยทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูง 1-2 เมตร และทางด้านฝั่งอันดามัน คลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ระยะนี้เกษตรกรควรระวังอันตรายและป้องกันความเสียหายจากฝนตกหนัก โดยดูแลระบบระบายน้ำให้มีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ควรระวังและป้องกันโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา ใบยางร่วง ลูกยางเน่า โรคหน้ากลีบยาง และโรคราสีชมพูในยางพารา สำหรับชาวเรือและชาวประมงควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือค่ะ สัปดาห์นี้ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ ก็ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพกันไปด้วยค่ะ และกลับมาติดตามรายงานสภาพอากาศได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ